คุณรู้ไหม การทำผลงานเลื่อนระดับ ไม่จำเป็นต้องรอให้เจ้านายอนุญาต ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่าคุณพร้อม เพราะคนที่ให้โอกาสคุณได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณเอง หลายคนนะคะเข้าใจผิดว่าการทำผลงานเลื่อนระดับ จะต้องมีผลงานที่ดีเด่นมากพอ ถึงจะทำผลงานเลื่อนระดับได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ งานที่คุณทำอยู่นั่นแหละค่ะ งานที่คุณทำอยู่ทุกวันนั่นแหละ คือวัตถุดิบที่พร้อมแล้ว คุณแค่ต้องเล่าให้เป็น อธิบายให้คนอื่นได้เห็นภาพว่าคุณมีคุณค่าแค่ไหน ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นยังไง ไม่ต้องกังวลค่ะ ทัศน์เคยผ่านจุดนั้นมาก่อน เคยผ่านการทำผลงานเลื่อนระดับมาก่อน แล้วก็อยากจะช่วยให้คุณได้ก้าวข้ามมันไปด้วยกัน ด้วยประสบการณ์การทำผลงานเลื่อนระดับ ระดับชำนาญการพิเศษ ทำให้ทัศน์รู้ว่าคนส่วนใหญ่ติดขัดตรงไหน ทัศน์พร้อมที่จะช่วยคุณเรียบเรียงงานให้กลายเป็นผลงาน ผลงานที่คุณจะมั่นใจในตัวเอง ว่าคุณคู่ควรที่จะเลื่อนระดับ ถ้าคุณพร้อม ถ้าคุณพร้อมที่จะให้โอกาสตัวเอง ทักมาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ